เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผม Manesto gamer จำวันนี้จะมา Minecraft survival ตอนนี้เราเพิ่งเกิดมานะครับ ก็เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์หรือเปล่า <laughs> เราน่าจะอยู่ในป่านะตอนนี้ เราตัดต้นไม้ก่อน เบสิกพื้นฐานก่อนที่มันจะมืด เราจะอัดไปประมาณ 15-13 นาทีนะครับ เพราะเครื่องผม เวลาผมลง YouTube ห้ามเกิน 15 นาที ไม่รู้ทำยังไงนะ มันบอกต้องลงทะเบียน ตัดนานจังเลย โอ้ นี่ต้นใหญ่ด้วยนั่น งั้นผมตัดไปก่อนดีกว่า เผื่อจะได้รวดเร็วทันใจ ตอนนี้เราก็ได้ไม้มาแล้วครับ อย่างดีเลยครับ ได้ 11 17 อัน แล้วจะไปขุดหินกัน แล้วผมจะสร้างบ้านในสไตล์ของผม ก็ไม่ได้สไตล์ผมหรอก ก็คือสร้างอยู่ๆไปงั้นๆแหละ ไม่คิดอะไรมาก บางทีอาจจะสร้างบ้านเพียง 2 บล็อกก็ได้ ตัดอีกเรียบร้อย ตัดต้นนี้เสร็จไป เบสิก เบสิก เบสิกหน่อย นี่โต๊ะคราฟมาเลย ชุบมา เอาไม้มันเยอะๆ เราต้องการ นี่ นี่ แล้วก็ที่ขุดแค่นี้ก็พอแล้ว ไปวิ่ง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  เดี๋ยวผมต้องไปหาอาหารด้วย เฮ้ย หรือว่า ตรงนี้ก็มีหญ้านี่หว่า ลืมไปเลย ยังไงได้มาแล้ว ได้ฟาร์มมาแล้ว นี่ มีอาหารอยู่ทุกที่ ง่ายกว่าเล่น Survival Craft อีก มอนสเตอร์ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ จริงไหม เดี๋ยวประจันบานให้ดู ถ้าผมยังสร้างบ้านไม่เสร็จนะ ถ้าหาเตียงไม่ได้ผมก็จะประจันบานให้ท่านได้ดูเลย การต่อสู้ของผม ไอ้ไก่ขันข้างบ้าน ไก่บังอาจมากมาขันแถวบ้านฉัน ฉันกำลังแคสเกมอยู่ โอ้ เราขุดได้เยอะเลยเนี่ย อุ้ย เจอฐานด้วยครับ นี่ ขุดไม่เสียเปล่า บางที หรือว่าเราจะเอาบ้าน อันนี้เป็นที่ซุกหัวนอนก่อนดีกว่า แล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็จะเริ่มกันทำการต่อสู้ ที่ซุกหัวนอนนี้ดีกว่า เพื่อจะได้หาแร่ต่างๆมากมายนะครับ อุ้ยอุ้ยเจอเยอะด้วยครับวันนี้ งอ นี่ครับท่านผู้ชม เราขุดได้เยอะเลย เราได้ฐานเยอะแล้วครับ แน่สุดยอด สุดยอดจริงๆวันนี้ สุดยอดจะเวเด็ดมาก มันนี่เลย ฐานเนอะ ขอเป็นเหล็กได้ไหม ตอนนี้ต้องการเหล็กแล้ว โอ้โห ฐานเยอะ เยอะไปถึงไหน โอ้โห แตกเลย มันแตกแล้วครับ มันแตกแล้ว มันแตกแล้ว เรียบร้อยปิดประตู ตั้งโต๊ะคราฟตรงไหนดี ตั้งตรงนี้ก่อนดีกว่า ที่ขุดหินก่อน เฮ้ย เดี๋ยวคราฟประตูหน่อยดีกว่า เพราะเราจะเอาที่นี้เป็นซิก เฮ้ย ที่ซุกหัวนอนไม่ได้ที่ซิกหัวนอน ชอบพูดผิดจริง อ้าว เรียบร้อย มา ที่ซุกหัวนอน โอ้ ได้เยอะเลยวันนี้ เราจะตัดไปก่อนนะครับ ตัดก่อนก็ได้ ท่านผู้ชมครับ ระหว่างทางที่ผมตัดอยู่นะครับ ผมได้เจอสิ่งที่อุดมสมบูรณ์ คือพื้นที่โล่งครับ สัตว์เต็มไปหมดเลยครับ ผมก็ได้เนื้อมาจำนวน 5 ชิ้นนะครับ ได้ขนแกะมา2 ขาดอีก1ก็จะเป็นเตียงแล้วครับ ก็สุดยอดดีนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอด คราฟไม้ต่อ มาครับอาวุธกันก่อนเลย เดี๋ยวเราไม่จะปักหลักที่นอก เราจะไปที่พื้นที่โล่งตรงนั้น ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วสินะ เฮ้ย เจอแกะตัวนึงแล้วครับ เจอแกะแล้วครับ อีกตัวเดียวครับ ก็จะครบแล้ว แค่นี้เลย เราก็จะเป็นอิสระ แกะบ้า มานี่เลย วิ่งไปไหนของแก ตายในที่สุด ได้มา3ชิ้นนะครับ ดีใจจังเลย คืนแรกจะได้จบไปแบบดีใจครับ นั่นตรงนั้นก็มี Very full มันนี่ นี่ สุดยอด สุดยอด ครับ นั้นดึกหน่อยดีกว่า ครับ ทอสก่อน เดี๋ยว ทอสอยู่ไหน อ๋อ เราถ่านใส่ไว้ในนั้นหมดเลย ทอสนี่ไง อุ้ย มืดแล้ว มืดแล้วครับ ทำอะไรดีครับ วาย เปิดทำแมวอะไร คราฟได้1อันแล้วเตียง ดีใจ ดีใจ วาย นอนไม่ได้ ตายโหง กินข้าวแบบประหยัดประหยัด เราเตรียมตัวขุดออกจากบ้านกันเลย แล้วจะเริ่มพาร์ท2ในอีกไม่ช้านี้ครับ เรียบร้อย เจ้าความมืดที่ใกล้จะเข้ามาทำลายข้าไม่ได้หรอก เพราะข้าเป็นลูกเทพเจ้าข้านอนแล้ว โอ้ยงั้นเจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อติดตามตอนต่อไปได้นะครับนาย Minecraft survival